เอาแล้วพี่น้อง คันใหญ่มีไม่กิน กินสปิว ตีหนาดินแช่ไว้ ปลาอะไรเอ่ย ใช่ปลายี่สกที่เราตามหาไหม ตีตะเลิดมืดนี่ กินไก่ๆ โอ้นวลจันทร์นวลจันทร์ นวลจันทร์เจ้าขา เว้ยส่งเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอเค เป็นไงใจเย็นเปี้ย <laughs> ขอน้อย อ่ะ ได้อยู่ดอก โลกว่าเกือบ2 โล นวลจันทร์พี่น้องใส่สวย อ่ะ เนี่ย เป็นไงเอ่ย พอมีแต้มนะครับนานาวันนี้ สวัสดีครับเจอกันกับผมอีกหนึ่งวันนะครับ สำหรับทริปนี้เป็นทริปมาลองเหยื่อเนาะสำหรับคลิปที่แล้วผมทำ วิธีผสมเหยื่อไป วันนี้ผมจะมาลองเทสเหยื่อที่ผมทำไป ก็บุงตาหลัวได้พี่น้องบุงตาหลัวโคราช คันละ50 บาท เปิดทุกเสาร์อาทิตย์ ยกเว้นวันพระ ใครจะมาก็มาได้ ช่วงนี้เขาว่ายี่สกเขายี่สกปลานิลปลาตะเพียนประมาณนี้ปลาสวายปลาบึกขึ้นเต็มแต่ไม่กินเลย เดี๋ยวเราจะมาลองดูจะมีแต้มหรือเปล่า ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เอาละครับนะ มีอาการนี่ก็ เพิ่งตียาเสร็จ ลมก็เริ่มแรงละ อยู่ น่าจะเป็นปลาตะเพียนครับ พวกตีเหยื่อถม กองที่เดียวเลยกวนพันกัน วันนี้ตะเพียนขาวทำเหยื่อยี่สกมาแต่ตะเพียนขาว ทางมันพี่น้องว่าอะไรเขาเอาหมด นะ เป็นไงล่ะนี่ ใส่สวยพอได้เล็ม นี่ อึบอึบ มันจะมีการเราลองเก็บมาเปลี่ยนเหยื่อดู มีตัวอยู่ครับ ดำเลย ใสสวย ทางขึ้นทางลงก็ยากแท้ อาจจะไม่อยู่เนาะอันนี้ หรืออยู่โอ้อยู่ ตัวจิตหนึ่ง <laughs> ตะเพียนหน่อย เก็บไว้ก่อน พันลูกแค่นี้ไม่ต้องใหญ่มาก เพราะปลามันเริ่มเข้าแล้ว ปลากายขึ้นเยอะด้วย โอ้เสียงหลอกด้วยไฟเมีย ต้องล้างหน่อยแล้ว เอาแล้วพี่น้อง คันใหญ่มีไม่กิน กินสปิว ตีหนาดินแช่ไว้ ปลาอะไรเอ่ย ใช่ปลายี่สกที่เราตามหาไหม ตีตะเลิดมืดนี่ กินไก่ แต่ขอ 0.5 ไม่กล้าเล่นแรง เฮ้ยตะเพียนใหญ่ โอ้นวลจันทร์นวลจันทร์ นวลจันทร์เจ้าขา ใส่น่าจะประมาณโลนึงเนาะพี่น้อง ปล่อยฟองแล้วลอยแล้ว เนี่ย โอเค สวิงก็ไม่ได้มาเว้ย วันนี้มาคนเดียวของเก๊กาหลายอย่างเลยไม่ได้เอามา อะไรนี่น่ะ แล้วกูเตะขึ้นฝั่งดอก หาเอ้ย เต็มปากไม่มีรูด เดี๋ยวจะกอกสองนะให้กอกห้าเลย ปันอ่ะ <laughs> โอ้ย เออเอาเออเอา พอดีตีตะขอน้อยไว้กะว่าได้ ปลาขาวน้อยปลาตะเพียนน้อยยีเกาะหลังตีปลากาย ผิดคิวพี่น้อง ฮะ บ้า พิลึกพิลือไปเนาะ เว้ยส่งเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอเค เป็นไงใจเย็นเปี้ย <laughs> ขอน้อย อ่ะ ได้อยู่ดอก โลกว่าเกือบ2 โล นวลจันทร์พี่น้องใส่สวย อ่ะ โอเคครับนะตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3 โมงละ ถึงเวลาเลิกแล้วครับเรามาดูปลารวมกันวันนี้ เนี่ย ยังไงเอ่ย พอมีแต้มนะครับนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ผมกับโปรแกะขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ